น้ำหอม Lanvin Eclat de Fleurs
아파할까봐 망설이는 것 너의 현재 진행형 사 실은 나 도 뭐 가 뭔 지 잘 모르 겠 어.
สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวน้ำหอมนะคะ อีกหนึ่งกลิ่นค่ะ ในตระกูลของแบรนด์ Lanvin ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่น่ารักมากๆนะคะ นั่นก็คือ lanvin Eclat de Fleurs นั่นเองค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย
영 어 수업 시간 에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘을 움 직 여.
สำหรับน้ำหอมนะคะของแบรนด์ Lanvin เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ ในส่วนของตัวที่มีชื่อดังที่สุดนั่นก็คือ Lanvin ม่วงนั่นเองนะคะ ชื่อเต็มก็คือ lanvin Eclat de Pêche นั่นเอง ซึ่งคิดว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีไว้ในครอบครอง กลิ่นนั้นน่าจะออกแนวที่มีความ fresh แล้วก็สดชื่นนะคะ ในขณะที่ตัวนี้นะคะตัว Fleur นะเขาจะมีความหวานขึ้นมานิดนึงเพราะว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความเป็น floral นะคะหรือว่าดอกไม้นี่แหละรวมถึง white floral นะคะรวมถึงความที่เป็น musky นะคะแล้วก็ fruity นิดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการเพิ่มระดับความหวานขึ้นมานะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับสาวที่มีความหวานขึ้นมานิดนึงนะคะเอ่อออกแนวที่มีความเรียบร้อยนะคะอาจจะไม่ได้เป็นสาวที่ร่าเริงมากนักแต่ก็ยังมีความนะคะนุ่มนวลแล้วก็น่าทนุถนอมอยู่ในตัว โดยในส่วนของ top note นะคะจะเป็นกลิ่นที่สกัดจากลูกแพรนะคะล้วนๆเลยค่ะพอผ่านไปนะคะสักประมาณเกิน ยี่สิบ นาทีนะคะเราจะได้กลิ่นนะคะที่เป็นฟรีเซียค่ะรวมถึงดอกมะลินะคะหรือ jasmine แล้วก็กุหลาบขึ้นมาค่ะพอผ่านไปนะคะอีกระยะหนึ่งค่ะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะเราก็จะได้กลิ่นของ base note ซึ่งเป็นกลิ่นที่สกัดจาก white musk ค่ะแล้วก็ sandalwood เพราะฉะนั้นกลิ่นโดยรวมเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความซับซ้อนมากนะคะหลักๆก็จะเน้นความเป็นมะลิกุหลาบนะคะที่มีความ soft ๆแล้วพอทิ้งท้ายพอ dry down เนี่ยก็จะมีความหวานนะคะหรือความ musky สะอาดสะอาดที่ติดผิวนั่นเอง ในส่วนของความรู้สึกส่วนตัวของพี่นะคะถ้าเทียบกับที่เป็นน้อง Lanvin ม่วงตัวนี้นะคะซึ่งพี่ก็ได้ทดลองใช้มาประมาณหนึ่งแล้วพี่รู้สึกว่าตัวนี้เหมาะกับวัยของพี่มากกว่านะคะถ้าเป็นน้องๆวัยใสวัยมัธยมนะคะมัธยมเนี่ยสามารถเริ่มใช้ตัว Lanvin ม่วงตัวนี้ได้เลยเพราะว่าเขาค่อนข้างมีความสดชื่นแล้วก็ความ fresh นะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างกระจายตัวปานกลางนะคะกลิ่นไม่ฉุนจนเกินไปแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้บอกว่าตัวนี้หวานจนเกินไปนะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นวัยนะคะมหาลัยขึ้นไปที่มีอายุ up ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังคงความสดใสนะคะแล้วก็สดชื่นอยู่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกพอเป็นกลิ่นที่มีความเป็น jasmine เพิ่มเข้ามานะคะ musky เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ look นะคะดูมีความสุขุมลุ่มลึกขึ้นมานิดนึงเท่านั้นเองนะคะและที่สำคัญเนี่ยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่พี่ชอบมากๆนะคะถ้าเทียบกับตัว Lanvin ม่วงเดี๋ยวเรามาดูความติดทนกันเลยค่ะ
수업 시간 에 배 웠 었
ในส่วนของความติดทนนะคะของน้ำหอม Lanvin เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีรวมคลิปทำสำหรับสี่กลิ่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่วันนี้เนี่ยเปรียบเทียบสองกลิ่นแล้วก็อีกหนึ่งคลิปเนี่ยก็จะมีการเปรียบเทียบระหว่าง lanvin Eclat de Fleurs ตัวนี้สีชมพูตัวนี้ซึ่งเขาร่ำลือกันว่าเป็น dupe นะคะของ Chanel Eau Tendre สีชมพูก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยค่ะตัวนี้นะพี่พกเป็นขนาดทดลองแบบนี้นะคะก็ไม่ได้ทดลองหรอกก็ประมาณ สิบมิลลิลิตร ที่สามารถเป็นขนาดพกพาที่สามารถติดตัวไปเติมระหว่างวันได้นะคะก็ต้องบอกว่าเหตุผลเพราะว่าเขาความติดทนไม่ค่อยมากนักนะสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเต็มที่สี่ชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะหมดแล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็จะพกไปเติมระหว่างวันนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยพี่จะใช้น้ำหอมกับตัวเองนะคะกับตัวมากกว่ากับเสื้อผ้าเพราะว่ากังวลในเรื่องของกลัวว่าจะติดแล้วก็เป็นดวงนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ตัวนี้เนี่ยพอใช้กับผิวกายปุ๊บเนี่ยด้วยความที่พี่เป็นคนที่เป็นผิวแห้งเพราะฉะนั้นนะคะก็จะค่อนข้างจางเร็วนะคะแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนด้วยแล้วก็สภาพอากาศเมืองไทยเนี่ยตัวนี้สามารถใช้ได้นะพี่รู้สึกว่าจะ indoor outdoor ก็ยังเอาอยู่แล้วก็ที่สำคัญการกระจายตัวดีมากๆกลิ่นฟุ้งกระจายดีมากๆหวานหอมกำลังดีนะคะสำหรับพี่พี่ให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลย
초 등학 교 영어 수업 시간에 배웠 었 던
แล้วก็เน้นย้ำอีกนิดนะคะสำหรับโอกาสที่ใช้เนี่ยอย่างที่ได้บอกเลยว่าสามารถใช้ได้ตั้งแต่จริงๆพี่ว่าวัยมหาลัยขึ้นไปเนี่ยใช้ได้แล้วนะคะสำหรับ lanvin Eclat de Fleurs สีชมพูตัวนี้เพราะฉะนั้นนะคะใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนทุกโอกาสทุกสถานการณ์ออกเดทก็ได้นะคะได้หมดทุกโอกาสเลยเพราะพี่รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่มีความหวานจางๆไม่ได้หวานมากไม่ได้ฉุนมากกำลังดีนะคะการกระจายตัวถึงจะค่อนข้างไกลแต่เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างอ่อนๆบางๆแล้วก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้างเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่พี่เชียร์เลยนะคะสำหรับ lanvin Eclat de Fleurs ตัวนี้
초 등학 교 영어 수업 시 간에 배 왔었 던
และอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะกับการรวมทั้งหมดสี่กลิ่นนะคะของน้ำหอมแบรนด์ Lanvin แล้วก็อีกหนึ่งคลิปนั่นก็คือการเปรียบเทียบกับ Chanel Eau Tendre ที่เขาร่ำลือกันว่าเป็น dupe ด้วยค่ะแล้วก็ก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะเวลา เก้าโมงตรงสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
현 재 진 행 형
สวัสดีค่ะ
사 실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어.
สำหรับน้ำหอมในตระกูลนะคะในแบรนด์ของลองวองลองวองลองวอง
어 쩌다 우리 여기 까지 알 수 없는 잉잉 잉 잉잉 잉잉잉 비동사 플러스 ing love를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing.